สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำไลบรารีที่ชื่อว่า sheetrock.js นะครับ ซึ่งเป็นนะครับไลบรารีที่เขียนด้วย JavaScript นะครับในการดึงข้อมูลจาก Google Sheet ไปแสดงผลนะครับ แล้วก็ใช้งานร่วมกับ Data Studio ครับสวยงามนะครับตามตัวอย่างเลยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ Sheetrock คืออะไรนะครับ เราก็ไปลอง search ดูนะครับใน Google ก็ได้นะครับ ให้พิมพ์คำว่า sheetrock.js นะครับ จากนั้นนะครับก็เข้าลิงก์แรกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ sheetrock.js นะครับคลิกเข้ามานะครับ เขาก็จะมีนะครับคำอธิบายนะครับ ตั้งแต่ document นะครับคืออะไรใช้ยังไงนะครับ usage นะครับ แล้วก็ตัวอย่างนะครับ example นะครับ เราสามารถที่จะมาอ่านคู่มือนะครับ ตัวอย่างตามนี้ได้เลยนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับตัวเจ๋งของมันก็คือสามารถที่จะนำ Data Table นะครับ มาแสดงผลในรูปแบบแบบนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่จะดึงข้อมูลมาแสดงผลนะครับ เราก็จะไปดึงข้อมูลจาก Google Sheet นะครับ นี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ Google Sheet ที่ผมมีอยู่นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยชื่อสกุลเพศอายุนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มีรูปภาพครับแสดงผลด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นนะครับ สร้าง Sheetrock ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแชร์นะครับ ตัวสคริปต์นะครับใต้คลิปสอนให้นะครับ วิธีการง่าย ๆก็คือนะครับ ให้ท่านไป Copy ลิงก์ใต้คลิปสอนขึ้นมานะครับ ท่านจะได้ลิงก์นี้นะครับ script.google นะครับ จากนั้นให้ท่านกดปุ่ม Enter เลยนะครับ พอกดปุ่ม Enter นะครับ ท่านก็จะเห็นนะครับชื่อครับสคริปต์ขึ้นมานะครับ นิดเดียว Sheetrock นะครับ อันนี้ผมให้เครดิตนะครับ ท่านจิรศักดิ์จิรสาโรจน์นะครับ คนที่ไปเจอเรื่องนี้แล้วก็ได้ทดลองทำแล้วก็ได้ทำโค้ดนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะเอามาแชร์ต่อนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์จิรศักดิ์มากๆครับ ที่ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับกับคนอื่นนะครับ มาเผยแพร่ต่อนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับได้ตัวสคริปต์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้ท่านทำการ Copy สคริปต์ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ท่านจะแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นสคริปต์ที่แชร์ให้ท่านครับ ท่านจะต้องมาที่วงกลมด้านซ้ายมือตรงคำว่าภาพรวมก่อนนะครับ คลิกลงไปตรงนี้นะครับ จากนั้นมาฝั่งขวามือครับ คลิกไปที่ทำสำเนาครับ พอคลิกทำสำเนาเสร็จนะครับ ท่านก็จะได้สคริปต์ครับเป็นของท่านเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มันจะอยู่ใน Google Drive ของท่านแล้วนะครับ และท่านก็มาปิดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไปนะครับ ปิดไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ copy off นะครับ ท่านก็คลิกนะครับ แล้วท่านก็ค่อยลบนะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นกดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับ ทีนี้นะครับใช้งานยังไงนะครับ เมื่อได้สคริปต์นี้มาเป็นของเราแล้วนะครับ จุดอื่นนะครับ ท่านไม่ต้องไปสนใจ ท่านวิ่งมาที่ตรงนี้เลยครับ มาคลิกที่สคริปต์อย่างเดียวเลยนะครับ จากนั้นตรงบรรทัดที่3นะครับผมจะทำคำว่า xxx ไว้นะครับ แปลว่าให้เอา URL ของชีตมาใส่ครับ วิธีการนะครับให้ท่านเปิดชีตนะครับ ที่ท่านต้องการเอามาแสดงผลนะครับ แบบตัวอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับวิธีการนะครับให้ก๊อปมาทั้งหมดเลยครับก๊อปมาทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช่ก๊อปมาถึงแค่ edit อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับแบบนี้เอามาถึง sharp กิจเท่ากับอะไรเนี่ยเอามาให้หมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับของท่านเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้เอามาให้หมดนะครับ คลิกขวาคัดลอกแบบนี้นะครับ คลิกขวาคัดลอกทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับกลับมาที่สคริปต์นะครับ แล้วก็เอามาวางไว้แทน 3x นี้ลบออกนะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ เราจะได้ URL แบบยาวๆแบบนี้เลยนะครับ เมื่อทำตรงนี้เสร็จนะครับ ต่อไป step ที่2นะครับ มาดูว่านะครับเรามีกี่คอลัมน์นะครับ ตัวชีตของเราที่จะเอามาแสดงผลนะครับ มีกี่คอลัมน์ครับ ให้เราระบุชื่อคอลัมน์ ชื่อคอลัมน์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ คือ A B C D นะครับ ถ้าครับต้องการเอามาทั้งหมดก็ไล่เลยนะครับ A B C D E F G H I อย่างเงี้ยนะครับ ไล่จนถึง I แต่ถ้าท่านต้องการนะครับ ไม่เอามาหมดนะครับ ท่านอาจจะเอาแค่ A B C แล้วก็ข้ามมา F G อย่างนี้ก็ได้นะครับ ให้มากำหนดชื่อคอลัมน์ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะฮะบรรทัดที่ 8 นะครับเนี่ย select ครับ อันนี้เป็นชื่อคอลัมน์ที่เราต้องการนะครับ ส่วนคำว่า offset 1นะครับ แปลว่าเราไม่เอานะครับเราไม่เอาแถวแรกมานะครับ เราจะเอาเฉพาะตัวข้อมูลมานะครับคำสั่งนี้ก็เลยมีคำว่า offset 1นะครับ ข้ามบรรทัดที่ 1 นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรากำหนดว่าเราจะเอาคอลัมน์ไหนแล้วนะครับ ตามนี้นะครับ เมื่อกำหนดเสร็จนะครับ มาตรงนี้ครับ บรรทัดที่ 19 นะครับ ก็คือเวลาที่รายงานออกมานะครับ เราจะให้มีคอลัมน์ชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ ก็คือชื่อคอลัมน์ตามนี้แหละนะครับ คืออย่างตัวอย่างของผมเนี่ยครับ ชื่อสกุลเพศอายุเดือนเกิดกรุ๊ปเลือดผมก็มาไล่ตามนี้เลยครับ ชื่อสกุลเพศอายุนะครับ เพราะฉะนั้นของท่านนะครับ ถ้านะครับมีคอลัมน์น้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้นะครับ ก็ให้ทำการเพิ่มหรือลบทิ้งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็แก้เป็นชื่อคอลัมน์ครับให้ตรงกันกับ Google Sheet ของท่านก็แล้วกันนะครับ ถ้าตัวไหนไม่มีก็ลบออกนะครับ อย่างเช่น ของท่านนี้ไม่มีลิงก์รูปภาพครับท่านคลิกลงไปที่ปีกกาตัวนี้ ท่านจะเห็นว่าอ๋อมันมาสิ้นสุดตรงนี้นะท่านก็ลบแบบนี้นะครับสำหรับลิงก์สุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีรูปภาพโชว์ครับจะเอาเฉพาะข้อมูลมาโชว์อย่างเดียว นะครับ ท่านก็ลบตัวนี้ออกครับ ตัวนี้ข้อมูลตัวนี้นะครับ มันจะโชว์รูปภาพแล้วก็สามารถที่จะทำลิงก์ก็คือคลิกลิงก์รูปภาพแสดงตัวอย่างได้ด้วยนะครับ ตามคำสั่งนี้นะครับ โอเคนะครับ แก้แค่นี้ครับ ที่เรามาแก้นะครับ1นะครับ ใส่ลิงก์ของชีตลงไปนะครับว่า URL อะไรนะครับ 2กำหนดคอลัมน์นะครับ ว่าจะมีกี่คอลัมน์ครับตั้งแต่คอลัมน์ไหนไปถึงคอลัมน์ไหนนะครับ3นะครับ มากำหนดชื่อนะครับคอลัมน์ที่เราจะแสดงผลในตารางนะครับ พอกำหนดแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็กดบันทึกครับ พอบันทึกเสร็จนะครับ สิ่งที่จะทำคือห้ามลืมนะครับ สิ่งที่ต้องทำห้ามลืมคือต้องแชร์ชีตนี้ครับ ตอนนี้ชีตนี้ถูกล็อกอยู่นะครับ ท่านจะต้องคลิกแชร์ ต้องคลิกแชร์ แล้วเปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนมีลิงก์จะดูได้นะครับ ต้องเปลี่ยนตามนี้นะครับ กดเสร็จสิ้นเท่านั้นอย่างเงี้ยให้มันขึ้นคำว่าแชร์ ครับ ถ้าไม่แชร์ข้อมูลจะไม่ออกครับ ถ้าไม่แชร์ข้อมูลจะไม่ออกนะครับ โอเคนะครับ เมื่อนะครับกำหนดแค่นี้เรียบร้อยแล้วทำไงต่อ เราก็ทำเป็นเว็บแอปได้แล้วครับ มาตรงเมนูนี้นะครับ มาที่เมนูแรกการทำให้ใช้งานได้รายการใหม่คลิกเลย ครับ เสร็จแล้วนะครับ มาตรงนี้เลยนะครับ การทำให้ใช้งานได้ครับคลิกเลยนะครับ เสร็จแล้วรอสักครู่นะครับ เพื่อให้มันสร้างลิงก์ของเว็บแอปให้เรานะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราได้ลิงก์ของเว็บแอปมาแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ลิงก์เว็บแอปเลยครับ เพื่อจะดูตัวอย่างนะครับ นี่ออกมาเรียบร้อยเห็นไหมครับ อันนี้คือนะครับผลงานจากการดึงชีตนี้ออกมาแสดงผลตามตัวอย่างตามนี้นะครับ ซึ่งนะครับเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะให้แสดงทีละกี่แถวนะครับ5แถว10แถวหรือทั้งหมดก็แล้วแต่ครับ และก็ยังสามารถค้นหาข้อมูลที่ต้องการได้ด้วยครับ เช่นนะครับ สมมติว่าผมต้องการค้นหาข้อมูลของคนที่ชื่อว่านิชานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าแรกครับ ลองพิมพ์คำว่านิ ชา นะครับนี่ไหมมาแล้วนะครับ มันก็จะกรองข้อมูลนิชามาให้เราเรียบร้อยเห็นไหมครับ ง่ายๆมากๆเลยครับ แล้วก็การแสดงผลก็สวยงามนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีระบบการทำ ลิงก์ นะครับ ที่จะแสดงรูปตามตัวอย่างนี้ก็เนี่ยเวลาเอาเมาส์มาชี้นะครับ คลิกดูตัวอย่างนะครับ ก็จะแสดงรูปตัวอย่างนะครับ หรือว่าไฟล์ตัวอย่างได้ด้วยนั่นเองนะครับ สุดยอดนะครับสำหรับตัว sheetrock.js นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็นะครับแก้ไขไม่กี่จุดเองนะครับ ท่านสามารถที่จะนำไปประยุกต์นะครับ ใช้งานหรือว่าสร้างสรรค์งานของท่านได้ง่าย ๆเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ